<laughs> เอาเจ้าเฮ็ดหยังนะพ่อใหญ่หมู <laughs> ลักกบติ โอ้ยมาลักกบ ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็สิมาปลูกยางนาค่ะพี่น้องเพาะกล้ายางนาลองเบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง เราได้เก็บยางนามาจ้าพี่น้อง ที่เราปลูกแล้วก็ เราบ่ได้เพาะเนาะพี่น้องเนาะเราไปเอากล้ามาจาก ของกรมป่าไม้นะ <coughs> เราไปเอามาจาก ของที่เพิ่นปลูกไว้แล้วนะ เราเอามา100ต้นค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้เราสิลองกล้าเบิ่งจ้ะพี่น้อง เราสิลองกล้าเบิ่งว่ามันสิติดบ่ เราก็เลย ไปเก็บมาแต่ว่าก็เก็บมาได้บ่หลายจ้ะพี่น้องได้แค่นี้แหละเดี๋ยวเราสิ ลองกล้าเบิ่งซะก่อนจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือที่เราตัดไว้แล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิตัดให้เบิดก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิไปกล้า ลองเบิ่งจ้ะ ค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือ หมากยางนาเนาะค่ะพี่น้อง หมากหรือกระดอกมันนี่ล่ะค่ะพี่น้องเราตัดออกแล้วจ้ะ เราจะเอาไปกล้าลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิเป็นให้เราบ่ เขากล้าก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็สิเห็นเพิ่นแตกรากออก เดี๋ยวเราสิลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องเราเก็บ ยางนามาเราต้องมาเบิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะมันจะมีแมงเจาะจ้ะพี่น้องนี่ คือจั่งอันนี้ มันจะมีแมงมาเจาะ น่ะมันสิเจาะแบบเจาะเป็นรูเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง มันสิมีแมงมาเจาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังสิเจาะ ตัวนี้ก็เจาะแล้ว ใช่ล่ะ มันต้องเบิ่งดีๆเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ปีกายนี่ข้อยก็เก็บมันหลาแล้วนะมีแต่แมงเจาะ ขนาดนี้ยังมีเจาะอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาไปกาเนาะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นยางนาค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ข้อยปลูกปีกายนี่ค่ะพี่น้อง บ่ตายค่ะพี่น้อง เหลืออยู่แค่สองถุงนี่ล่ะจ้า ข้อยเอามาปลูกจ้าพี่น้องเบิ่ง ข้อยก็ไปปลูกไปตามอันนี้ข้อยแหละ ติดเสยค่ะพี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่ปีกายเด้นี่ ต้นยางนา ปีนี้ข้อยก็เลยว่าข้อยสิเอามาลองปลูกใหม่เบิ่ง นี่ ลองปลูกใหม่เบิ่งจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งผักเสริมข้อยแหน่สิตายเบิดละจ้าพี่น้อง ตอนนั้นก็งามงามจ้าพี่น้อง บาดนี้ผัดสิตายล่ะ ข้อยปลูกยามใดก็สิตายยามนั้น งามแล้วก็ย่อนลงย่อนลงก็เป็นแนวนี้จ้าพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเด้เนาะ ของเพิ่นปลูกเพิ่นคืองามคักแท้วะ ของเจ้าของปลูกเบิ่งแหน่ผักเสริมข้อย สิตายอีกแล้ว หาวิธีปลูกใหม่จ้าพี่น้อง ปลูกแนวใดเด้เนาะ ตอนแรกๆก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง สิตายอีกแล้วผักเสริม บวบข้อยแก่เบิดแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ บักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง บวบข้อย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยแก่ๆเลย พอดีเฮ็ด เอาใยมันจ้ะพี่น้อง กินบ่ทันแล้ว พี่น้องเบิ่งข้อยเทียบกับขวด ใหญ่กว่าขวดอีกจ้ะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นใหญ่กว่าขวดเลยจ้ะพี่น้อง ขวดน้ำเฮานี่แหละค่ะ ขวดน้ำกับหมากบวบเบิ่ง พี่น้อง ผักอีตู่ข้อยออกดอกแล้วจ้า ดอกเพิ่นหลายหลายจ้ะพี่น้อง ข้อยสิเก็บหมากเพิ่นไว้จ้ะ เบิ่งเพิ่นเป็นดอก เต็มเลยค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ พี่น้องเบิ่งพริกกระสอบข้อย กำลังเป็นหมากจ้ะพี่น้อง กำลังเป็นหมากจ้ะ แต่ว่าต้นเพิ่นก็คือจั่งบ่งามเนาะ บางกระสอบเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ต้นเพิ่นบ่งาม แต่ว่าหมากเพิ่นก็ดกอยู่จ้ะ พริกกระสอบ หมากดกเด้พี่น้อง พี่น้อง หน่อไม้ข้อยออกแล้วค่ะพี่น้อง กำลังใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งอีกหน่อหนึ่ง กำลังใหญ่ค่ะ ค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง พอได้แกงอยู่เด้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยข้อยจั่งสิมาสับให้เพิ่นยาวซะก่อนจ้ะพี่น้อง